เพราะว่าเมื่อคืนเรามาไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านไงคะ เจ๊ก็เลยคิดถึง ก็เลยทำหมูกรอบมาให้ แล้วคืนนี้วันนี้กลับไหมคะ
กลับเนี่ย
กลับเร็วไหมคะ
กลับเร็ว
โอเคค่ะ
สี่ทุ่ม
4 ทุ่ม อ๋อวันนี้ ก็ไม่เร็วนะคะ
ไม่เร็วไม่เหลว
ไม่เหลว
ไม่เร็ว
ไม่เหลว
ไม่เร็ว
ไม่เหลว ก็ละหมาไม่กะเร็วไงคะ กะช้า4 ทุ่ม ลุงมันกินแค่นี้เหรอคะ
อร่อยแล้ว
ก็มีก๋วยเตี๋ยวอีกไม่กินเหรอคะ
เอาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละนะคะ ไม่เอา ชงชัยคิดถึงสีมือเจ๊แน่ๆเลยค่ะ ดูลงมากินหมูกรอบจะหมดแล้วนะคะถ้าเจ๊เห็นเจ๊ดีใจมากเลยลงมาได้กินเยอะๆค่ะเจ๊กลัวว่าเดี๋ยวลงมาคิดถึงหมูกรอบนะคะเจ๊ก็เลยทำมาให้ค่ะก็นี่ทำน้ำพริกมาให้ด้วยค่ะดูชีลงมาไม่กินอะไรเลยลงมาละเดียวใจเดียวค่ะถ้างั้นกินให้หมดก่อนนะคะลงมาคะหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะแล้วคืนนี้วันนี้กลับไหมคะ
กลับเนี่ย
กลับเร็วไหมคะ
กลับเร็ว
โอเคค่ะ
สี่ทุ่ม
4 ทุ่ม อ๋อวันนี้ ก็ไม่เร็วนะคะ
ไม่เร็วไม่เหลว
ไม่เหลว
ไม่เร็ว
ไม่เหลว
ไม่เร็ว
ไม่เหลว ก็ละหมาไม่กะเร็วไงคะ กะช้า4 ทุ่ม